คลิปนี้เรามาพร้อมกับคอนเทนต์ใหม่ล่าสุดที่ผมเนี่ยอยากจะทำมาตั้งนานแล้วนะ แต่ก็ยังไม่ได้ทำสักทีนะครับทุกคน กับคลิปนี้เลยครับ วงล้อมังงะ อี พี หนึ่ง ส่วน อี พี สอง สาม สี่ ก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะมีวงล้อมังงะ อี พี ต่อไปเรื่อยๆก็ได้ โอเคมาคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำการสุ่มซื้อมังงะตามวงล้อกันนะครับผมตามชื่อคลิปเลย ซึ่งผมเนี่ยก็ได้เตรียมวงล้อเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวงล้อที่ผมเตรียมไว้เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับ นี่ผมเตรียมวงล้อมาเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยตัดภาพไปดูวงล้อชัดๆกันดีกว่านะครับผม และนี่ก็คือวงล้ออันแรกที่ผมได้เตรียมเอาไว้นะ เป็นวงล้อของสำนักพิมพ์นะครับ ก็จะมีหลายค่ายเลยที่ผมรวบรวมมา ก็คือผมเนี่ยสุ่มได้ค่ายไหนผมก็ต้องซื้อค่ายนั้นเลยนะครับ โดยค่ายที่ผมหามาทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบสาม ค่ายครับผม ก็คือมีตั้งแต่สยามดังโงะพะโลเนชั่นลักพิมพ์บงกฎกิฟต์บุ๊กฟีนิกซ์นกย่าง อันเดียวกันนี่หว่า First Page Pro Senshu Animax Deck Pace และวิบูลย์กิจนะครับผมนะ มีทั้งหมด สิบสาม ค่ายเลยที่ผมหามา อย่าง Gift Book เนี่ยผมก็ยังไม่เคยมีเลยนะ บงกฎก็ยังไม่เคยมีเหมือนกันครับ เซนชูก็ยังไม่เคยซื้อเหมือนกัน อ่า โอเคมา ทั้งหมดนี้นะครับผมก็คิดว่ามันน่าจะครบทุกค่ายแล้วนะที่ผมรู้จัก หรือว่ามีค่ายไหนที่ผมขาดอีกไหม ก็ถ้าทุกคนเนี่ยอยากให้ผมใส่ค่ายไหนไปอีก หรือว่าผมเนี่ยขาดหรือลืมค่ายไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ โอเคทุกคนต่อมาเรามาดูอีกวงล้อหนึ่งกันนะครับ มีค่ายแล้วใช่ไหมก็ต้องมีอะไร ใช่ครับผม มีวงล้อของประเภทมังงะ ว่าผมเนี่ยจะต้องไปซื้อมังงะแนวไหนบ้างนะ และนี่ก็คือประเภทมังงะที่ผมหามาทั้งหมดนะครับ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามันมีเยอะกว่านี้มากๆนะครับ คือผมคัดแต่แบบสายหลักๆมาใส่ อ่า ใช่ใช่ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าใครอยากให้เพิ่มหัวข้อไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีคลิปหน้าเนี่ยผมจะเอาที่เพื่อนๆแนะนำมาเนี่ยเอามาใส่ในวงล้อให้นะครับผม ซึ่งผมเนี่ยใส่ประเภทมาทั้งหมด สิบหก ข้อนะครับ ก็จะมีตั้งแต่โชเนน service ฮาเร็มแฟนตาซีเหนือธรรมชาติกีฬา slice of life school life romance horror ดราม่า love com comedy action ต่อสู้ยูริ และก็อันสุดท้ายนะครับ อันที่ผมอยากได้น้อยที่สุดเลยนะ ก็คือ Boy Love หรือว่าสายวายนั่นเองนะครับผม มันไม่ใช่แนวผมเลยอ่าแต่ว่าวงล้อนี้เนี่ยจะมีความพิเศษตรงที่ผมเนี่ยจะต้องสุ่มทั้งหมด สาม ครั้งนะครับทุกคน เพื่อที่ว่าพอผมสุ่มค่ายสำนักพิมพ์ใช่ไหม แล้วผมเนี่ยสุ่มได้อ่ะสมมติสุ่มได้ยูริ และค่ายนั้นเนี่ยยังไม่มีมังงะยูริเลย ก็เท่ากับว่าผมเนี่ยหาซื้อมังงะยูริจากค่ายนั้นไม่ได้แล้ว ทุกคนพอแบบ get ไหม ใช่ ผมเลยต้องใช้วิธีนี้แทนนะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะสุ่มมันทั้งหมด สาม ครั้ง อ่ะ สุ่มได้ หนึ่ง สอง สาม ถ้าค่ายนั้นเนี่ยไม่มีหัวข้อที่ หนึ่ง ผมก็ต้องซื้อหัวข้อที่ สอง ถ้าไม่มี สอง ผมก็ต้องซื้อ สาม อ่า ประมาณนี้ แต่ถ้ายังไม่มี สาม อีก ก็ปิดคลิปนะครับ ไม่ถ่ายแล้วนะ หยอกหยอกนะฮะ หยอกเล่น อ่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของวงล้อมังงะนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะ อธิบายทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งนั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ว่าวันนี้เนี่ยผมจะได้ค่ายไหนได้ประเภทไหนและผมเนี่ยจะซื้อเรื่องอะไรนะครับ วงล้อแรกสุ่มค่ายสำนักพิมพ์ กดเลยไม่พูดเยอะนะฮะ ไปครับผม อี พี นี้ อี พี แรกนะครับ ผมเปิดได้ทุกค่ายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตามนะครับ มาฮะ ขอให้มาฮะ ขอให้ได้ขอให้โดน จะเป็นค่ายไหน ค่ายวิบูลย์กิจ เด็กเพจ อนิแม็ก เซนจูไปแล้วผ่านไป เฟิร์สเพจ ได้เฟิร์สเพจหรือเปล่า หรือฟินิก ฟินิก ได้ฟินิกครับผม นกย่างของเรา โอ้โห และ อี พี แรกก็เล่นเปิดมาซะราคาสูงสุดเลยนะทุกคน โอ้เอาเรื่องจริงๆนะ เรียบร้อยครับผม อี พี นี้เราจะต้องซื้อค่ายฟินิกนะครับ หรือว่านกย่างนั่นเองนะ โอเคมา งั้นต่อไปเราไปประเภทมังงะกันเลยดีกว่าทุกคนไป เดี๋ยวขอเปลี่ยนวงล้อแป๊บ มาต่อกันที่ประเภทของมังงะนะครับ ผมเนี่ยต้องสุ่มทั้งหมด สาม ข้อนะทุกคน โอเคมาเริ่มเลย ไปครับผม ประเภทที่ผมจะต้องซื้อนะครับ ขออะไรก็ได้ยกเว้น boy love ยูริยังดียังได้ แต่ boy love ผมไม่ใช่แนว โอเค เปิดมาเป็นฮาเลม วิฟินิก ฟินิกประเภทฮาเลม มีอยู่นะ เออเออผมพอนึกออกแล้ว โอเคมา ถ้างั้นก็ตามกฎที่ผมตั้งไว้แล้วกัน เดี๋ยวสุ่มทั้งหมด สาม รอบก่อน โอเคมา สุ่มรอบที่สองนะฮะ จะเป็นอะไร แต่ผมพอนึกออกแล้วว่าฟินิกฮาเลมเนี่ยมีหลายเรื่องอยู่นะครับ โอเค อันที่สองเป็นแนว horror เอาจริงแนว horror ผมก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ทุกคน ผมไม่ค่อยชอบอ่านแบบมังงะผีนะ แบบว่าแนวสยองขวัญอะไรเงี้ย โอเค ปิดไป แล้วก็อันที่สามสุดท้ายครับ จะเป็นเรื่องอะไร ไหนลองออก boy love มาสิ อยากได้อยากโดนนะฮะ โอเค โชเนน หรือ service โชเนนครับผม แม่ทำไมไม่ออกโชเนนตั้งแต่ข้อแรกนะ โอเค โชเนนทุกคน ถ้างั้นก็รู้ผลแล้วครับว่าผมจะต้องซื้อค่ายฟินิกซ์แล้วก็เป็นมังงะแนวฮาเลมนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเลือกซื้อมังงะตามวงล้อที่เราสุ่มได้กันเลยดีกว่านะครับผม ตัดภาพไปที่ร้านหนังสือ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เดอะมอลล์บางแค ในวันที่ฟ้าอึมครึมเหมือนฝนกำลังจะตก เดี๋ยวเราเนี่ยเดินเข้าไปในห้างกันเลยดีกว่านะทุกคน ซึ่งร้านที่ผมจะไปดูวันนี้เนี่ยจะเป็นร้านนายอินนะครับ เพราะถ้าพูดถึงมังงะค่ายนกย่างเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมนึกออกนะก็คือร้านนายอินเนี่ยจะมีเยอะสุดใช่ไหม เปิดมาที่จอทีวีอันนี้เรื่องอะไรไม่รู้นะทุกคน แต่ว่าน้องเนี่ยน่ารักดีนะครับ มีใครรู้จักเรื่องนี้บ้างไหม และก็นายอินสาขานี้เนี่ยผมว่าโซนมังงะเขาจัดเยอะมากเลยนะ และก็ที่สำคัญคือจัดร้านสวยด้วย โจทย์วันนี้ก็คือมาซื้อมังงะค่ายนกย่างนะ เป็นแนวฮาเลม เรื่องนี้เป็น spin-off ของโคโนซึบะภาคแยกของเมกุมินนะครับ เรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นฮาเลมด้วยนะ นี่ทุกคนแต่ที่แน่ๆนะครับ เรื่องนี้เลยคาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟ เรื่องนี้ฮาเลมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เออ อันนี้เนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกัน ตอนนี้เนี่ยมีถึงเล่มไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่ได้ตามเรื่องนี้เลย ส่วนอันนี้ก็คือเรื่องเพื่อนคนแรกของผมคือสาวสวยอันดับสองของห้อง อ่ะ นี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง คุ้นๆว่าเรื่องนี้เนี่ยมีแบบนิยายด้วยนะ ตรงโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกแนวนิยายแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวไปหามังงะดูกันต่อดีกว่า ถ้าผมสุ่มได้ยูรีนะ ผมน่าจะโดนเรื่องนี้ทุกคน เรื่องนี้เนี่ยผมเห็นคุณ พี จี รีวิวอยู่นะครับ อ่า อันนี้วินเบเกอร์พิมพ์ใหม่นะครับผม เล่มละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทแล้วนะ ถ้าใครจะซื้อเนี่ยก็แนะนำให้กดซื้อทางเว็บนกย่างเลยครับ เพราะว่าจะได้ของแถมเป็นโปสการ์ดสุดพรีเมียมด้วยนะ อ่า ต่อกันที่ตรงนี้เลยทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองไล่หาดูมังงะแนวฮาเลมก่อน เรื่องนี้เนี่ยหน้าปกดึงดูดสุดๆเลยนะ มันแบบว่าบัลหึ่มมากๆนะฮะ อ๋อ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นแนวยูริ อ่า อันนี้ แอล ซี ใหม่ใช่ไหม นี่ อันนี้เลย อันนี้น่าจะแนวฮาเลมนะ ดูจากหน้าปกแล้ว feel แบบว่าต้องไปติดเกาะกับสาวๆแน่ๆ โอเคทุกคน ถ้างั้นเรื่องนี้เนี่ยผม list ไว้ก่อน อันนี้เป็นแนวต่างโลกแฟนตาซี อันนี้ไม่น่าใช่ อ่า นี่เลย แอล ซี ใหม่ ดันเจี้ยนลับฉบับเลิฟนะครับ เรื่องนี้ก็น่าสนใจนะทุกคน มันเป็นแนวแบบว่า service ที่ดีเลย ดีมากๆเลยนะฮะ ไม่แน่ใจว่าใช่แนวฮาเลมหรือเปล่านะครับ เพราะว่า เอ่อ ข้างหลังมันก็ไม่มีบอกนะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมเห็นเขาบอกกันว่าเรื่องนี้นี่ยังแจ่มเลยนะครับทุกคน ถ้างั้นเรื่องนี้ผมก็ list ไว้อีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน อันนี้เรื่องอะไรนะ นี่นะฮะ เรื่องนี้เลยผมไม่ค่อยคุ้นเลยนะ ปีศาจพี่สาวเหรอ นี่ อันนี้ก็ขอแวะสักนิดนึงนะ เรื่องนี้เนี่ยผมเคยดูเมะมาแล้วนะครับ นี่ไงทุกคนแนวฮาเลมแน่นอนนะ ตอนนี้เนี่ยน่าจะออกมาสองเล่มแล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิด โอเคทุกคนผมตัดสินใจแล้วนะ เอาเรื่องนี้ดีกว่านะ ดันเจียนลับฉบับเลิฟ หรือชื่ออังกฤษก็คือ Sex and Dungeon แค่ชื่อก็รู้แล้วว่าเป็นฮาเลม service แน่นอนนะฮะ และที่สำคัญเลยคือผมเช็คแล้วในเว็บนกย่างนะว่าเรื่องนี้เนี่ยซื้อในเว็บมันยังแถมโปสการ์ดอีก อ่า โอเคไป ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยนะครับผม มาทุกคนหลังจากที่ผมเนี่ยไปดูร้านหนังสือมาแล้วใช่ไหม ผมก็เลือกเรื่องได้เรียบร้อยแล้วก็คือไอ้เรื่องดันเจียนลับนั่นแหละ ในเว็บนะครับผมลองดูในเว็บแล้ว เรื่องดันเจียนลับเนี่ยมันยังมีแถมโปสการ์ดนะ ผมก็เลยคิดว่าอ่านี่ไง ผมก็เลยคิดว่าผมเนี่ยจะมาสั่งซื้อทางเว็บนะครับ พอผมดูลายโปสการ์ดแล้วเนี่ยผมบอกได้คำเดียวเลยว่า ของจริง ผมก็เลยตัดสินใจมาสั่งในเว็บดีกว่านะ ซึ่งผมก็ไม่มีเรื่องอะไรจะสั่งแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็เลยเกิดไอเดียปิ้งขึ้นมาได้นะครับ ก็คือสั่งเล่มเดียวเนี่ยมันก็เสียดายค่าส่งใช่ไหม ถ้างั้นผมเนี่ยกะว่าจะสุ่มวงล้อแจกผู้โชคดีที่เป็นสมาชิกช่องผมหนึ่งคนนะครับ และคนที่เป็นผู้โชคดีเนี่ยเดี๋ยวผมจะซื้อมังงะจากค่ายฟินิกซ์ให้หนึ่งเล่มนะครับผม ดูซิว่าใครจะเป็นผู้โชคดีของเราใน อี พี นี้นะฮะและทั้งหมดนี้ก็เป็นรายชื่อสมาชิกของช่องผมนะครับ ที่เขาเนี่ยทำการสมัครสมาชิกเป็นราชามังโงะกับเทพมังโงะมานะ คนที่สมัครเป็นเทพมังโงะเนี่ยผมจะให้สิทธิพิเศษนิดหน่อยนะ ก็คือใส่สองชื่อไปนะครับผม โอเค ถ้างั้นเราไปเริ่มสุ่มได้ ไปครับผม ใครจะเป็นคนได้รางวัลชิ้นนี้นะครับ มังงะฟินิกฟรีหนึ่งเล่มนะครับผม ไปแล้วครับผม ยังไงคุณพีจีได้ไหม คุณพีจี หวยออกที่คุณพีจี ไม่ใช่นะครับผม คุณปิงปองแชร์ได้รางวัลนี้ไปนะครับ โอเค แสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณปิงปอง โอ้โห เกือบไปแล้วนะครับ คุณพีจี เกือบได้แล้วอีกนิดเดียว โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะทักหาคุณปิงปองไปนะ แล้วเดี๋ยวบอกผมมาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะซื้อผ่านเว็บนี่แหละ แล้วเดี๋ยวจัดส่งไปให้คุณปิงปองอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการสั่งซื้อทางเว็บฟินิกก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะครับ ในวันที่ฟินิกส่งของมาแล้วกันนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามา unbox ดูกันว่าคุณปิงปองเนี่ยจะสั่งเรื่องอะไรมานะ นี่แต่ก่อนอื่นเลย ผมกดอันนี้เข้าตะกร้าก่อน อันนี้เล่มละร้อยเจ็ดห้า นกย่างเล่มละร้อยเจ็ดห้าเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบตอนนกย่างส่งของมานะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไป unbox กันนะครับผม นี่ทุกคน หลังจากที่ผมสั่งของไปนะก็ประมาณ สองสาม วันนะครับ ฟินิกเขาก็ส่งของมาแล้วนะ แต่ก่อนจะไปแกะ unbox กันเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนดูสภาพของกล่อง คือแบบใหม่มากนะครับ ขอบนี่คือแบบเนียนกริบเลยนะ feel เหมือนแบบแพ็คมาปุ๊บส่งมาปั๊บ โอ้โห แทบไม่มีตำนงตำหนิอะไรนะครับ กล่องนี่คืออย่างใหม่นะครับผม ผมไม่ค่อยได้สั่งของฟินิกด้วยแหละ เลยไม่รู้ว่าเออขนส่งเขาก็ดีเหมือนกันนะ โอเคมางั้นเดี๋ยวเราไป unbox กันก่อนดีกว่า นี่เดี๋ยวเอาคัตเตอร์ก่อน โอเค ก็ที่ผมสั่งมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องไอ้ dungeon ใช่ไหม แล้วก็เรื่องที่ผมเนี่ยซื้อให้คุณปิงปองหนึ่งเรื่อง โอเคมา อ๋อใช่ แล้วก็ผมเนี่ยสั่งเพิ่มเติมของผมไปด้วยนะ อันนี้ก็ไว้ก่อน นี่ทุกคน อันนี้คือของผมสั่งมาแยกต่างหากนะฮะ ไปเดี๋ยวแกะก่อน เอ้ยทิ้งไป bubble นะฮะ ก็นี่เลยนะครับผมผมสั่งมา อันนี้จะเป็นโกคุราคุไกนะครับ เล่มหนึ่งเนี่ย คือผมสั่งให้คุณปิงปองไง คือผมถามว่าเออคุณปิงปอง คุณปิงปองอยากได้รางวัลเรื่องไหนฮะ แล้วคุณปิงปองเนี่ยก็บอกว่าให้ผมเนี่ยสุ่มเรื่องให้เลยนะ เพราะว่าคุณปิงปองไม่ได้ตามค่ายฟินิกส์นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจอ่ะสุ่มเรื่องนี้ให้แล้วกันนะ เพราะว่าน่าจะอ่านได้ง่ายนะครับอ๋อและที่สำคัญคือนี่ทุกคน อันนี้นี่คือมีแบบโปสการ์ดสุด limited ด้วยนะ ไม่รู้ limited หรือเปล่านะครับ ผมเห็นวางขายนะและโปสการ์ด แต่ว่าโปสการ์ดเรื่องนี้เนี่ยสวยจริงนะ มันเป็นแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะวิ่งวับวิ่งวับด้วยนะครับเออสวยดีนะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะลืมไปแล้ว โอเค แต่ก็นั่นแหละครับ คุณปิงปองจะได้ลองอ่านเรื่องนี้ แล้วก็ได้เก็บสะสมโปสการ์ดด้วย โปสการ์ดเรื่องนี้สวยมาก อ่า แล้วก็อีกเล่มหนึ่งนะครับ เล่มสองนี่ของผมเองนะ ก็คือเล่มหนึ่งเนี่ยผมมีอยู่แล้วนะ ก็เลยไหนๆก็สั่งแล้วนะครับ เสียดายค่าส่งก็เลยสั่งเล่มสองมาด้วยเลย โอเค อันนี้ก็ข้ามไป แล้วก็อย่างสุดท้ายครับผม ที่ผมสุ่มวงล้อได้นะครับ แล้วก็ผมเลือกเรื่องนี้ก็คือเป็นแนวฮาเลมนะ ผมไปเช็คมาแล้วฮาเลมแน่นอน กับเรื่อง dungeon ลับฉบับ love ดูจากหน้าปกแล้วบอกได้คำเดียวเลยว่า ของดี และที่ผมซื้อมาเนี่ยมันได้พร้อมกับนี่โปสการ์ดด้วยนะ เป็นไงโปสการ์ดสวยไหมขาวจั๊วะเลยนะฮะ แต่โปสการ์ดเนี่ยลายดีจริงทุกคน เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ นี่เป็นไง ลายอย่างดีนะครับอย่างแจ่ม ก็ผมกะว่าจะยังไม่แกะคลิปนี้นะครับ เพราะว่าเออไหนๆก็เป็นมังงะใหม่ใช่ไหมก็กะว่าไหนๆซื้อมาแล้วก็จะทำอีกคลิปหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ เป็นคลิปแกะอ่านรีวิวนะ ถ้าใครเนี่ยสนใจเรื่องนี้หรือว่ายังไม่ได้ซื้อหรืออยากรู้เนื้อเรื่องอะไรคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยก็เดี๋ยวรอดูคลิปแกะอ่านรีวิวของผมได้นะครับนะ เดี๋ยวลงคลิปหน้าเลยคลิปต่อไปเลย เดี๋ยวจะมารีวิวแบบจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับ เปิดโชว์หมดเลยนะเรื่องนี้ไม่เซ็นทรงเซ็นเซอร์อะไรทั้งนั้นนะฮะ ถ้าคลิปบินก็รู้เรื่องครับทุกคนอ๋อผมขอเกริ่นนิดนึงก่อนว่า เรื่องนี้เนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับว่าผมเนี่ยเคยอ่านก่อนที่มันจะ แอล ซี หรือเปล่านะ แต่ผมคุ้นๆมากเลยนะครับว่าแบบเคยอ่านอยู่เรื่องนึงเนี่ยแหละที่แบบมันเกี่ยวกับ dungeon ด้วยแล้วก็เกี่ยวกับแบบ สิบแปด บวกแบบนี้ด้วยนะ แต่ผมไม่มั่นใจนะผมอ่านมานานแล้วผมก็ลืมนะครับว่าเออมันใช่เรื่องนี้หรือเปล่านะคลิปวงล้อมังงะ อี พี นี้ อี พี แรกก็จะเป็นประมาณนี้ครับทุกคนเป็นไงบ้าง ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรือว่าอยากให้ทำเป็นวงล้อมังงะแนวไหนก็ลองแนะนำมาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปหน้านะครับอย่าลืมนะทุกคน นี่ใครอยากรู้เนื้อเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ dungeon ลับนะรอติดตามได้เลยครับ หลังจากจบคลิปนี้เนี่ยผมก็นี่เลยทุกคนแกอ่านรีวิวต่อเลยนะครับอัดคลิปต่อเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ